เราจะไปนาคอยโยนาคอยโย นาคอยานะครับ
ทริปติดตามสามีอีกแล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้มีผู้ติดตามร่วมเป็นเด็ก2คน
เกมนี้หรือหมามีแก่กว่า
วันคอนเสิร์ตนะคะ มีไทเทเนียมแล้วก็เซาท์ไซส์แต่ว่าตอนนี้นักร้องทั้งสองกลุ่มนั้นยังไม่มีใครตื่น แต่จริงๆแล้ว you อยากรู้ความจริงไหมว่ามันคืออะไร
มามีใส่ <laughs> มามีเมา
หลังจากเมืองนาโกย่าเรามุ่งหน้าไปเกียวโต ใครตอบได้ว่าที่นี่ชื่ออะไร
ชื่อวัด Temple
ข้อมูลแน่นมากครอบครัวนี้
มามิพ่อพี่น่าทำดีมากเลยวันนี้ EP นี้ต้องให้เครดิตพ่อหนูมากเลย
พ่อแม่มัวแต่ตีกันว่าไม่เอาเงินสดมา เข้าข้างมามีหน่อย แผนที่ไม่ช่วยดู แถมไม่ได้เอา cash มาอีก ทำไมไม่กล้าดู daddy เลย ขอโทษ ขอโทษมากๆนะคะ ติดหนี้บุญคุณคุณขอโทษมากเลย เข้าไปถึงหน้าวัด ไม่มีเงินสดกันค่ะ ลืมไว้ที่โรงแรม
และเราเจอคนไทยที่ใจดีมาก
ใจดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะขโมยรายการของแม่นะครับ เราจะไปที่ญี่ปุ่นแต่ที่ที่เราไม่เคยไปเลยนะครับ
ญี่ปุ่น
ลองทายดูนะครับว่ามันคืออะไร 1 2 3 นาคอยโยนาคอยโย นาคอยานะครับ
แล้วก็เราก็ไปโอซาก้ากับเกียวโตค่ะ
เราไป ครับเราไปนาโกย่าพอพ่อไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ ให้แม่หนูนะคะ ถ้าแม่หนูเห็นนี้นะคะ หนูเป็นคนเด็กดีมาก แล้วก็บุ๊กลินเป็นคนเด็กดีมากเลยค่ะ
ถึงแล้วนาโกย่า เจออะไรคะ เจอลอสันนะคะ ต้องแวะก่อนเลย เด็กต้องแวะก่อนเลยถึงญี่ปุ่นเหมือนได้เช็คอิน ครั้งแรกของนาโกย่า ไปดูซิจะเป็นยังไง มาแล้วนะคะ ขอเปิดรายการอย่างเป็นทางการ เปิดรายการแบบที่เด็กไม่ขโมย กล้องหมามีไป ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
นาโกย่า
มาทำอะไรคะ
ดูคอนเสิร์ต
ดูคอนเสิร์ตนะคะ Congrats อาโต้งก่อนเร็ว New Album Congratulations ไหนขอดูหน่อย โอ้โหไหนทริปนี้นะคะ ก็เป็นทริปติดตามสามีอีกแล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้มีผู้ติดตามร่วมเป็นเด็ก2คน เราอยู่กันที่นาโกย่าญี่ปุ่นนะคะ มาคอนเสิร์ตเขาเป็นคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ เป็น hip hop festival ก็จะมีเหล่าบรรดาแรปเปอร์เยอะแยะมากมาย เราก็จะได้มาร่วม ในวันนี้ด้วย แต่จริงๆ ตอนนี้เป็นวัน sound check นะคะ
We here, sound check.
นั่นนั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้ว
We got the wife here. She keeping the content.
รู้สึกยังไงได้มาคอนเสิร์ต daddy เกินไหมคะ
ไม่เคยมาคอนเสิร์ตอะไรที่ญี่ปุ่น
ใช่ เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยเนาะ
Yeah
แล้วตอนนี้เรารู้สึกกันยังไงคะ
เหมือนตอนไปเดินไปโรงเรียนที่อเมริกา
หนาวไหมลูก
ไม่นะ
หนาว
หนาวแล้ว
หลังจากที่เราไปดูเขา sound check แล้ว เราก็มาหาข้าวกินกันเมื่อกี้ แทบจะไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เพราะว่าเราหิวกันมาก และ daddy เมื่อเจอแหล่งช้อปปิ้งเป็นไงคะ
ไปเลย
หายไปเลย เรากินเสร็จเราก็จะไปเดินหาขนมละไปตามหา daddy ด้วย ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองของนาโกย่านี่เป็นครั้งแรก แต่ว่าถ้าให้สังเกตนะมันจะมีของแบบ local เยอะมาก ตรงนี้ก็จะมีทั้งแบบแบรนด์ streetwear มีของ local มีแบบเยอะเลยอะ
Daddy
daddy แล้ว
What?
เอาละไปกันแล้วพ่อลูกบีน่ามันมีของ local เยอะเลยนะลูก แล้วก็บีน่าบอกว่าเจออะไรนะเคป๊อปอะไรลูก
แล้วก็บีน่าไปในเนี้ย แล้วก็หมดโควต้าแล้วว่า
บีน่าเนี่ยคือมีโควต้าว่าให้ซื้อเท่านี้ ปรากฏว่าดันใช้ไปเสร็จเดินออกจากร้านปุ๊บเจอ
อีกร้านหนึ่งที่มันเป็นเคป๊อปอ่ะ
เหรอ
แล้วก็บีน่าไม่ค่อยอยากได้อันนี้อ่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะมีนี่เขาเรียกว่าอะไรวันหลังต้องเดินดูก่อนให้ทั่วๆก่อน ดีไหมคะ
<laughs>
วันหลังนะลูกนะ
โอเค
เอา ดูเกมดูเกมเลย เก็บเห็ดไม่ทัน เอา เอา อะไรเนี่ย
เกมนี้หรือหมามีแก่กว่า
มันมีแขกกว่า ได้เวลานอนแล้วนะคะของวันนี้ Day one เป็นไงครับ นั่นหลับขึ้นมาเลย นาโกย่าหนาว แล้วตอนนี้ daddy ออกไปหลั่นล้าแล้ว
ไปต่อครับ
ออกไปต่อครับ เรานอนกันนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ตื่นไปดูคอนเสิร์ต daddy กันหนึ่งวันของวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ Good night Day 2 เป็นไงคะวันนี้
ไปซื้อนักเก็ตก่อนนะครับ
ก่อนอื่นเลยเหรอครับ
เพราะเราหิวมาก
หิวมาก วันนี้นะคะก็เป็น day ที่ 2 นะคะ ซึ่งเราก็กำลังจะไปหาอาหารเช้าให้เด็กๆ ซึ่งเด็กๆ เนี่ยก็ request เซเว่นไม่ก็ลอสันเนี่ยแหละค่ะ มาญี่ปุ่นแต่ละครั้ง แต่วันนี้นะคะเป็นวันคอนเสิร์ตของ Asian Hip Hop Connection วันนี้เป็นวันคอนเสิร์ตนะคะ มีไทเทเนียมแล้วก็ Southside แต่ว่าตอนนี้นักร้องทั้งสองกลุ่มนั้นยังไม่มีใครตื่น ตอนนี้เราถึงหลังเวทีแล้ว Daddy are you ready?
Ready?
นอนเต็มอิ่มไหมคะ
No.
มากี่โมงกลับบ้านกี่โมงคะ
6 โมงเช้า
เย้ daddy กลับบ้านไม่ดึกเลย ถึงเวลาคอนเสิร์ตแล้ว ผู้ชายชุดเหลืองน่าจะพร้อมแล้ว กลับบ้านไม่ดึกกลับบ้านเช้า และลูกๆของเขา เจพูดอะ Are you ready?
Yes, I'm ready.
และนี่ก็คือศิลปินท่านหนึ่ง พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ That's outside. นาโกย่าไม่ใส่ชุดเดิมแล้วเหรอ ตอนแรกเรายังใส่สีเหมือนกันอยู่เลยพี่น่า
เปลี่ยนเขาบอกคัน
เขาบอกคัน
และนี่ก็คือ Uncle Day นะคะ เมื่อวานหายจากการซ้อมไป วันนี้พี่เดย์กลับมาแล้ว
Back SD is back.
SD back แล้วนะคะ เออ เมื่อวานไม่ได้มาซ้อมกับเขานะเราอะ
What went wrong? แต่ดูว่าบอกว่าห่วยแตก Or was it marketing genius? Get off. I ain't no hater, I'm really just speaking my mind 'cause that song was just trash. Changes. We don't understand please. We don't understand please, but
One, two, three. ありがとうございます。
นักร้องพาไปกินข้าวนะคะ วันนี้เสร็จจากคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ ถึงเวลาดินเนอร์แล้วนะคะ หลังจากคอนเสิร์ตวันนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวนี้โชว์กล้องหน่อย โอ้ นี่
มามีจะกินอูนิ
สมาชิกวันนี้นะคะดินเนอร์
It's not right
นักร้องกินไม่บอกกล่าวเลยนะคะ ไม่พูดไม่จาเลยนะนักร้อง
หิวแล้ว
ฮะวางค่ะ
มามี
อ๋อ อาหารยังไม่มา I'm sorry I กินก่อนนะ Bye
อูนิมามีชัวร์นะ
ฮะ
มามีจะกินได้เหรอ
อยากจะเล่าอะไรให้ฟังมากเลยเรื่องเนี้ย ว่าทำไมลูกบอกว่าหม่ามีกินอูนิไม่ได้หม่ามีบอกลูกว่าหม่ามีแพ้อูนิ
มามีอ้วกก่อนมามีมา มามีเฉลยเลย
หม่ามีบอกลูกมีอยู่วันหนึ่งหม่ามีอ้วกเพราะว่าหม่ามีบอกลูกว่าหม่ามีแพ้อูนิแต่จริงๆแล้ว you อยากรู้ความจริงไหมว่ามันคืออะไร
มามีเมา
มาเม <laughs> มามีเมา
หม่ามีดื่มไวน์ลูกวันนั้นแล้วหม่ามีอ้วกแล้วหม่ามีก็ไม่อยากให้ลูกรู้ว่าหม่ามีดื่มไวน์หม่ามีเลยบอกหม่ามีแพ้อูนิแต่จริงๆอ่ะหม่ามีไม่ได้แพ้อูนิลูกความจริงปรากฏแล้วค่ะนี่หม่ามีกินอูนิให้ดู มาแล้วเมื่อคืนไม่ได้ปิดกล้องนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็คือกินอิ่มแทบจะแบบว่าต้องกลิ้งกลับบ้านเพราะว่าทุกคนหิวมากวันนี้นะคะ เรากำลังอยู่บนแท็กซี่นะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่เกียวโต ตอนแรกเนี่ยเราจะไปด้วยรถไฟชินคันเซ็นนะคะ แต่ว่านี่ค่ะ เห็นคณะกระเป๋าเราไหม เราก็เลยต้องใช้การนั่งรถไป เดี๋ยวเราจะไปที่เกียวโตนะคะ หลังจากเมืองนาโกย่าเรามุ่งหน้าไปเกียวโต <coughs> อย่าติดขัดสิแม่ <coughs> ขอเวลาแม่ไปดื่มน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่เกียวโต ต้องบอกว่าทริปนี้โรงแรมใหม่สวยมากติดตามกันนะคะ
สวยสุดๆเลย
ถึงแล้ว ดุสิตธานีเกียวโต สวัสดีค่ะ โอ้
Hello. How are you, Rena? She's visiting. How are you, bro? You good?
โอเคอันนี้นะคะเป็นแบบผู้บริหารใหญ่นะคะ หน้าตาหล่อด้วย BFF ของฉันเอง <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ได้ข่าวว่าโรงแรมนี้สวยมาก เช็คอินเข้าโรงแรมเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันนะคะทานอาหารเที่ยงที่เกียวโต สมาชิกของฉันอ่ะผมหายยุ่งยังบีน่า ดีขึ้นไหม <laughs> Lunch time ไปค่ะลูกเข้าไปเลยค่ะ Hi. Hi. ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนเราแนะนำว่าให้เรามาที่นี่ ที่ไหนรู้ไหมคะพ่อ ใครตอบได้ว่าที่นี่ชื่ออะไร
วัดครับ ชื่อวัด Temple
ข้อมูลแน่นมากครอบครัวนี้
You know what it is.
<laughs>
มีคนแนะนำก็เลยมาครับ
ถ้าใครถามว่าเอ้ยมายังไงมาที่ไหนนี่ชื่ออะไร
เกียวโต
สักที่ในเกียวโต แล้ว search หา Starbucks นะจ๊ะ แล้วก็มาเจอที่นี่
อ่า
ไปเดี๋ยวหาข้อมูลให้ต่อจากนี้ว่ามันคืออะไรและชื่ออะไรนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนนะคะ เราได้ข้อมูลแล้ว
ครับเราอยู่ที่เกียวโตเรากำลังหาคิโยอ่านคิโยมิซูเดระ Temple เป็นวัด
Google อยู่นี่ค่ะ เป็นวัดอยู่ข้างบนแต่ตอนนี้หมามีอยากได้
มิซูเดระ Temple
Starbucks ก่อน
ใช่เราจะไปดูสตาร์บัคที่เขาเป็นสตาร์บัคอันแรกในโลกเนี้ยที่ไม่ใช่โฉม
เอาดีๆลุ้นหนักมากเลย
เดิมใช่ไหม โฉม
ที่เราเห็นกันปัจจุบันที่เราเห็นทั่วไปจะเป็นแบบว่าเหมือนกับดูแล้วมันเหมือนแบบว่าให้เข้ากับสถานที่เนี่ยดูเมืองข้างหลังดิเชื่อว่าใครที่เขามาเกียวโตแล้วเขาบอกโอ้ยครอบครัวนี้มันข้อมูลน้อยมาก
อ่า
ประมาณนี้แหละค่ะ Daddy หายไปไหน อ้าวสวัสดีค่ะ มาเที่ยวนะคะ พ่อมีคนขอถ่ายรูปลูกโอ้โห ขอบคุณค่ะ <laughs> ซื้อของฝากเพื่อนนะครับ ให้พระพายใช่ไหม เพราะอะไรเพื่อนทำอะไรครับ
เขาหาบาสของผมเจอ
ลูกบาสหายแล้วพระพายช่วยหาเหรอลูก Daddy คะเลี้ยงซาบักหน่อยค่ะ
ได้แต่ลืมกระเป๋าตังค์
เจอละซาบัก
เป็น Starbucks อันแรกในโลกที่ ไม่เหมือน Starbucks ทั่วไป แต่ทำ
อือฮึ
Starbucks ให้มันเหมือนสไตล์เกียวโต
อืม
มามิพ่อพี่น่าทำดีมากเลยวันนี้ EP นี้ต้องให้เครดิตพ่อหนูมากเลย เพราะว่าเขาไม่เคยค่อยพูดใน
อือหือ
EP ของมามีนะ วันนี้เขาพูด
อือหือลูกพ่อของจริงแม่พูดมาทั้งทุก EP มาชมพ่อแค่พูดแค่ประมาณ3ประโยค เกิดเหตุขึ้นนะคะ
ขอแค่1,000ได้ไหม เพราะว่ามันเข้ามีแค่นี้
ทางเราออกมาจากโรงแรมโดยไม่หยิบเงินสดมาเลยค่ะแล้วพอมาถึงตรงนี้คือเขาไม่รับ credit card เลยนะคะ
1,000 กี่บาท 300 เอง ผมโอนให้ 1,000 นะ ผมก็น่าอายมากเลย
ขอเลขบัญชีได้ไหมคะไม่ซื้ออินเทอร์เน็ตมาอีก นี่ของแม่มีค่ะ เหตุเกิดตรงว่าเราไม่มีเงินสดเข้าค่ะ
ใช่อันนี้เป็น
เราก็เลยได้คนไทยค่ะ
ครับ
ในที่สุดก็ได้เข้าแล้วนะคะ พ่อแม่มัวแต่ตีกันว่าไม่เอาเงินสดมา เพราะว่าออกจากโรงแรมมาปุ๊บหยิบแต่ credit card สุดท้ายเป็นไงครับลูก ต้องไปยืมคนไทยที่น่ารัก เหตุการณ์เกิดขึ้นคือว่าเราไม่มีเงินสด มีแต่ credit card แล้วทางเข้านี้คือเขารับแต่เงินสดเท่านั้น Family เรา prepare เหลือเกิน ไม่ prepare แม้กระทั่งเงินสด <laughs> จริงๆแล้วเราเก็บไว้โรงแรม แล้วเก็บไว้ทำไมโรงแรม
ไม่รู้
มามีถามแต่นี้หน่อยว่าไม่ได้เก็บเงินสดไว้ทำไมที่โรงแรม เข้าข้างมามีหน่อย แผนที่ไม่ช่วยดู แถมไม่ได้เอา cash มาอีก ทำไมไม่กล้าดูแต่นี้เลย ทำไม ทำไม
ไม่รู้
ทำไม มามีมีสิทธิ์งอนไหม มีสิทธิ์ไหม ขอบคุณคนไทยที่ให้เรายืมสตังค์มา 1,000 บาทนะคะ การเตรียมตัวมีคือศูนย์ขอโทษ ขอโทษมากๆนะคะ ติดหนี้บุญคุณคุณขอโทษมากเลย ที่แบบว่าแค่อยากให้คุณช่วยดูแผนที่บ้าง แล้วก็คุณก็ไม่ได้สนใจเลย ถูกไหมคะคนนี้ก็จะเป็นลม เอาไง การเที่ยววัดดู enjoy มากเลย โอเค เรียบร้อยกับการมาวัดที่ทุลักทุเลพอสมควร คนเยอะมากนะคะ ถึงแม้วันนี้เป็นวันจันทร์ เริ่มต้นคือไม่รู้อะไร ช่วยกันหา location สุดท้ายเข้าไปถึงหน้าวัด ไม่มีเงินสดกันค่ะ ลืมมาที่โรงแรม
แล้วเราเจอคนไทยที่ใจดีมาก
ใจดี
เขาก็
ให้เรายืมแล้วเราก็โอนเงินให้ใช่ไหม
ให้เรายืมแล้วเราก็โอนเงินให้เขากับ
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
<laughs> แล้วตอนนี้กำลังเดินทางกลับแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้เรามีอาหารเย็น ซึ่งเป็นอาหารไทยนะคะ ที่ดุสิตธานีเกียวโต
โด
Dinner time.
Dinner time. Ayatana.
วันนี้เราทานญี่ปุ่นมาหลายวันละ ลองมาเป็น
Try some Thai food. Try some Thai.
โอเค
Try.
อ้าว this way.
Oh, this way.
ว้าว thank you เขามีพัดให้อ่ะ
Mm.
ว้าวไหนหนูพัดเป็นไหม เคยเห็นไหมพัดเนี้ย ไม่ได้ แป๊กหลายรอบแล้วบี โอ้โห ยู โอ้โห โชว์เหนือกว่า ล้างมือเสร็จแล้ว เราก็จะต่อด้วย
สวัสดีค่ะ ตรงนี้จะเป็น First Bite ค่ะ จะเป็นผักที่ปลูกที่ญี่ปุ่นค่ะ แต่ว่าเป็นผักไทยค่ะ ก็จะมีพวกมะเขือแล้วก็shallot garlic แล้วก็พริกค่ะ จะใช้พริกของเกียวโต เรียกว่ากามันจิ ก็มีพริกของไทยด้วยค่ะ เอามาย่างจนแบบมีกลิ่น smoky แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำแตงโมน้ำมะขามเปียกค่ะ มันก็จะเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในครัวแล้วนะคะ ดูสิเกียวโตนี่แบบมีอะไรให้เราได้ experience เยอะมากเลยอ่ะแล้วก็เด็กๆนะคะ ได้แวะมาทานข้าวก่อนแล้ว เด็กๆได้อะไรคะ โอ้โห ไม่ต้องถามเลย คือแบบที่สุดของเด็กข้าวไข่เจียว ซุปมิโซะไก่ทอดที่สุด อันนี้เป็นจานที่2นะคะ ข้าวยำแกงใต้ โอ้ ได้กินข้าวยำแกงใต้พิเศษมากๆ เพราะว่าทานที่ญี่ปุ่นค่ะ เขามีช้อนแล้วก็ส้อมเล็กๆแบบนี้น่ารักมาก จิ๋วๆ ถ้าคนชอบทานข้าวยำคิดว่าขอสักหม้อเลยได้ไหมคะ <laughs> มาแล้วเวลาที่จะต้องนอน พรุ่งนี้เรามีทริปยาวๆเลย โอ้โห กลืนนมซะดังจ้ะ โอ้โห เช็ดเสื้ออีก โอ้โห ผิดทุกข้อเลยยู พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เกียวโต หลังจากดินเนอร์วันนี้แน่นท้องมาก พร้อมนอนใช่ไหมคะ
ใช่
Good night
ค่ะ อย่าเพิ่งบุ๊กขอพูดเลย
เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้แล้วเราก็จะไปหา มันไม่เราจะเจอวันบูด้าไหม
โอ้ ไปนอน